ดูลูกค้าหยิบนะครับแต่ละชุดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทผมมีเทคนิคยังไงนะทุกคนอยากรู้ไหมฮะนะครับเทคนิคที่ผมใช้ขายนะครับลูกค้าซื้อทีละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมมีเทคนิคคือผมแถมหนึ่งไม้ครับทุกคนนะนะครับ มันดูอาจจะแบบว่าเออเขาเขาเขาก็ทำทั่วไปนะครับพี่ดูครับทุกคนฮะนะครับเขาก็ทำทั่วไปจริงนะครับทุกคนฮะนะครับแต่ถ้าจะทำให้ได้ผลจริงๆทุกคนฮะเวลาลูกค้าหยิบทีเจ็ดแปดไม้เนี่ยใช้เทคนิคคุยกับลูกค้าฮะทุกคนฮะพี่เจ็ดไม้แล้วนะพี่อีกสามไม้หนูแถมให้หนึ่งไม้สมมติว่าลูกค้าหยิบแปดไม้นะพี่ครับหยิบอีกสองไม้หนูแถมให้ฟรีอีกหนึ่งไม้ครับพี่จะได้แล้วนะครับพี่ตอนนี้แปดสิบบาทแล้วค่ะหยิบอีกสองไม้หนึ่งร้อยแถมฟรีหนึ่งไม้เลยค่ะพี่นะครับเวลาเราคุยกับลูกค้ามันมีเทคนิคอยู่นะครับทุกคนฮะเทคนิคสิบแถมหนึ่งใช่ใครๆก็ทำได้ฮะทุกคนนะแต่เทคนิคการคุยกับลูกค้ายังไงให้เขายอมซื้อสิบแถมหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนฮะนะครับสมมติว่าเขาซื้อซื้อซื้อเจ็ดแปดไม้แล้วอีกสองไม้เนี่ยทุกคนฮะ นะครับลองคุยดูนะครับลองหยอกย่อลูกค้าดูนะครับทุกคนนะเดี๋ยวนี้ก็เวลาทุ่มกว่านะครับทุกคนนะนะครับพี่ค้าแปดไม้แล้วนะครับพี่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทหนูแถมหนึ่งไม้ครับพี่นะเออเนี่ยครับทุกคนฮะซื้อครบหนึ่งร้อยบาทหนูแถมหนึ่งไม้เลยครับพี่นะครับเนี่ยทุกคนนะดูครับนี่นะครับไม่พลาดครับนะครับประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพลาดประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โดนหมดเลยนะสำหรับหลายท่านที่ซื้อประมาณเจ็ดไม้แปดไม้นะครับทุกคนฮะนะครับ พี่ร้อยแถมแถมหนึ่งไม้เลยค่ะนะครับทุกคนนะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับทุกคนนะลองไปปรับใช้ดูนะครับทุกคนดูโอ้โหดูรอดูรอย่างครับแต่ละชุดทุกคนฮะร้อยสองร้อยนะทุกคนนะได้ชุดนี้ก็โอ้โหก็กลับได้แล้วนะคุณนะไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทนะครับชุดนี้ทุกคนฮะนะครับไม่ต่ำกว่าพันนะครับเนี่ยครับนี่ได้ชุดนี้นานๆลูกค้ามาหยิบลุมทีหนึ่งโอ้โหได้ชุดนี้ก็สบายแล้วนะครับทุกคนนะเนี่ยครับนี่นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับเทคนิคนี้นะทุกคนเนาะเวลาลูกค้าหยิบแปดไม้เรามีเทคนิคอยู่พี่คะนะครับอีกสองไม้พี่ได้แถมหนึ่งไม้ครับพี่จะถึงร้อยแล้วนะครับพี่ไม่เอาอีกสองไม้เหรอคะนะครับลองลูกล่อลูกชนกับลูกค้าดูทุกคนดูครับเนี่ยโอ้โหดูชุดนี้ดิเนี่ยสี่ห้าร้อยนะครับบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับทุกคนฮะพลังของไม้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาททุกคนดูครับโอ้โหนี่วันที่สองมีนาคมนะครับทุกคนฮะนะครับนะครับเมื่อวานวันหวยออกก็ขายดีมากนะทุกคนนะนะครับเข้าไปศึกษาวิธีการทำกันเอาเองนะครับ วิธีการทำผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับในการขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะนะครับลองดูลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับทุกคนฮะนะครับลองดูนะทุกคนฮะ